สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์สก็จะมา รีวิวรสชาติต่างๆของเครื่องดื่ม XS ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink นะคะ ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆก็เครื่องดื่มชูกำลังแต่ว่ามันจะเป็น เครื่องดื่มชูกำลังสำหรับคนรุ่นใหม่ให้พลังเชิงบวกกับพวกเรานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบอาจจะติดน้ำอัดลมหรืออาจจะติดเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าคนที่กำลังแบบว่า ต้องจะสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบอาจจะเคยไปพึ่งเครื่องดื่มชูกำลังอย่างอื่นหรือคนที่ออกกำลังกายนะคะก็สามารถใช้ Energy Drink เหล่านี้ในการช่วยเสริมให้เราแบบรู้สึกสดชื่นมีพลัง ทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดตอนนี้ที่กำลังฮิตกันหรือกิจกรรม adventure อะไรอย่างนี้เนาะก็เหมาะสมนะคะก็คือได้ทุกอย่างเลย ก็จะมีสีม่วง กับสีฟ้าสีม่วงก็จะเป็นแคนเบอรี่ grape ก็คือเป็นแคนเบอรี่ผสมองุ่นนะคะส่วน tropical สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น ส้มสับปะรดสวรสนะคะ คือ citrus ก็คือเอาเข้าใจง่ายๆก็กลิ่นส้มรสส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมแล้วก็จะมาบอกให้ฟังว่ารสชาติแต่ละอย่างเป็นยังไงเนาะ ทีนี้ ถามว่าข้อดีของ Energy Drink XS ข้อดีก็คือ0แคลอรี่แล้วก็คือไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือรสชาติมันก็จะเหมือนผลไม้จริงๆที่จะแบบไม่ได้เหมือนแบบรสชาติยาอย่างที่เราเคยกิน ยี่ห้ออื่นมาก่อนนะคะ เครื่องดื่มEnergy Drink ตรงเนี้ยมันมีสารอาหารด้วยนะคือแบบว่า มันไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนกับน้ำอัดลมธรรมดา ก็คือจะมีสารอาหารที่สำคัญ อย่างเช่นแน่นอนแหละถ้าเป็นกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังอาจจะมีคาเฟอีนเล็กน้อยแต่ว่ามันยังอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะก็แต่ถ้าเกิดใครแพ้คาเฟอีนจริงๆก็อาจจะต้องเลี่ยง แต่สิ่งที่เราจะได้มาวิตามิน B นะคะก็จะมี B1 B2 B3 B5 B6 B12 ทอรีนแล้วก็ L-Carnitine นะคะ ซึ่งหลักๆของวิตามิน B ประโยชน์หลักๆของมันก็คือจะช่วยกระตุ้นในการเผาผลาญ ให้เกิดพลังงานมันก็เลย เป็นenergy drink นะคะแล้วก็อย่างเช่น B12 มันก็จะช่วย B6 B12 ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทเรื่องเกี่ยวกับ เม็ดเลือดแดงก็คือวิตามิน B12 มันก็จะช่วยให้เหมือนกับเม็ดเลือดแดงของเราสมบูรณ์นะคะส่วน L-Carnitine มันก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยทำให้ ขนส่งไขมันเข้าไปสู่เซลล์ของเราไปสู่โรงงานเผาผลาญเขาเรียกว่าเป็นโรงเตาเผาเป็นเตาเผาของเราเนอะให้มันเผาผลาญพลังงาน ให้เราสิ่งที่เราทานไม่ว่าจะเป็นไขมันอะไรเงี้ยให้มันเผาผลาญแล้วเอามาใช้ได้จริงนะคะส่วนทอรีนมันก็เหมือนกับไปช่วยเสริมการทำงานกันกับของ L-Carnitine เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างวิตามิน B ก็คือเป็นช่วยกันเร่งเมตาบอลิซึมต่างๆแล้วก็ ไปแปลงคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนเนี่ยให้มันเป็นพลังงานที่ เราเอาไปใช้งานได้เนาะก็คือแค่พูดคร่าวๆว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็น Energy Drink แต่วันนี้จะมาชิมให้ ดูดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเปิดสีม่วงก่อน เดี๋ยวเทสีให้ดูนะ ดมกลิ่นก่อน คือเมื่อกี้ยังไม่ได้ดมแต่กลิ่นองุ่นขึ้นมามากเลย อันก็จะเป็นหลักๆได้กลิ่นองุ่นก่อนเลยอ่ะ ก็สำหรับถ้าใครชอบรสชาติแคนเบอรี่กับรสองุ่นอย่างเงี้ยก็เป็น กระป๋องสีม่วง ส่วนอันนี้นะคะสี ให้ดู อันนี้สีตาก็จะออกสีเหลืองๆนิดนึง อันนี้สีก็จะสีคล้ายกัน อันนี้สี tropical นะคะก็จะสีคล้ายๆ citrus เพราะว่า tropical มันก็มีสับปะรด ส้มอะไรเงี้ยมันก็จะมีความออกเป็นสีส้มส่วนอันนี้พอดีจริงๆเป็นสีชมพูนะถ้าเราแบบว่าชอบเป็นอันนี้รสส้มมันจะกลิ่นเหมือนกลิ่นวิตามินซี <laughs> ใช่ใช่ใช่กลิ่นเหมือนกลิ่นวิตามินซีอ่ะ มันเหมือนเรากินน้ำวิตามินซีเนาะแต่อันนั้นถ้าเราไปซื้อของยี่ห้อทั่วไปอ่ะ มันจะได้ น้ำตาลหรือได้ความหวานที่เยอะ ก็ จะสดชื่น เหมือนกินวิตามินซีส่วนตัวนี้ก็จะ อารมณ์แบบ <laughs> กินแล้วก็แบบว่ามีความเปรี้ยวอยู่ในปาก ตัวนี้ก็จะแบบว่ายกขึ้นมาก็คือได้กลิ่นสับปะรดผสม ส้มผสมสับปะรดแต่กลิ่นสับปะรดไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะแบบ มันจะเปรี้ยวกลมๆอ่ะบอกไม่ถูกอันนั้นมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยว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 โดดขึ้นมาเล็กน้อยแต่อันนี้มัน เปรี้ยวกลมๆ <laughs> อธิบายไงเปรี้ยวกลมๆ แต่อันนี้องุ่นอันนี้ชัดเจนเรื่องของความเป็นองุ่น เปรี้ยวหวานองุ่นมันดีกว่ากินน้ำผลไม้ กล่องอะ เคยซื้อน้ำผลไม้กล่องกินใช่ไหมไอ้รสองุ่นอ่ะ ก็อารมณ์คล้ายๆกันแต่อันนั้นมันจะหวานมากหวานโดดแต่อันนี้ก็คือแบบหวานกำลังดีก็สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็แบบก็ยังพอที่จะติดความหวานอยู่บ้างยังอยากได้ความหวานอยู่บ้างแต่ว่าไม่อยากได้แคลอรี่ ไม่ได้อยากได้รับน้ำตาลจริงๆก็ ทาน ดื่มเป็นพวก XS นี้ได้เลยนะคะ ก็ความเปรี้ยวก็เลเวลของความเปรี้ยวก็ใกล้เคียงกันเลเวลความหวานก็ใกล้เคียงกันมันอยู่ที่ว่า เราอะชอบรสชาติแบบไหนมากกว่ากระป๋องนึงก็ 250 ml ก็ถือว่า ได้เครื่องดื่มสุขภาพแล้วก็ ไม่มีแคลอรี่จะได้ไม่อ้วนเนาะ แล้วก็สาย ที่เป็นนักกิจกรรมอะ extreme ทั้งหลายหรือสเก็ตบอร์ดถืออันเนี้ยดื่มไปด้วยเท่จะตาย <laughs> อันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวรสชาติของ XS ทั้ง 3 รส ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ